ผมก็ชอบแข่งอยู่แล้วก็จะแบบไม่ได้ทิ้งถึงขนาดนั้นก็ตั้งใจเรียนบวกกับว่ายังแข่งอยู่ แต่ที่บ้านเขาจะแบบบอกว่าแบบให้มองเป็นโบนัสนะตรงนี้เงินรางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่าจนสุดท้ายถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่โบนัสแล้วมันก็กลายเป็นรายได้หลักเป็นอาชีพของผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ ชื่อธีเดช ทรงสายสกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อคีนนะครับ ชื่อในวงการอีสปอร์ตหรือชื่อในเกมก็เฟส TDKeane ครับ เป็นนักกีฬาจากสังกัดเฟสแคนครับในประเภทเกม FIFA Online 4 ครับ รายการแรกๆที่ผมเล่นจำได้ว่าได้รองแชมป์ตอนนั้นน่าจะได้ประมาณ 10,000 บาทหรือ 5,000 บาทเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันก็เกือบ 10 ปีแล้วสำหรับตอนนั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็อยู่ในยุคที่แบบไม่มีใครรู้จักกีฬาอีสปอร์ตด้วยมันถือว่าค่อนข้างเยอะจนมีรายการแบบพวกชิงแชมป์ประเทศไทยชิงแชมป์ระดับภาคก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นผมยังเด็กเลยไม่ได้ตามจริงๆแบบมันจะมีทั้งภาคเหนือภาคใต้อะไรเงี้ยครับแชมป์ภาคจะได้แบบ 100,000 บาทแต่ผมไม่ได้ไปสักภาคเลยเพราะผมไม่รู้ผมเด็กอยู่แล้วก็แบบไม่รู้จะไปยังไงแต่ว่าผมอะลงแค่ภาคกลางเพราะว่าเราไม่รู้แต่ตอนนั้นได้แชมป์ภาคกลางมาก็ได้ 100,000 บาททำให้ที่บ้านเริ่มยอมรับในตรงนี้ขึ้นด้วยครับเพราะว่าแบบมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่แล้วก็พอไปเล่นรอบชิงแชมป์ประเทศไทยใหญ่ก็ได้รองแชมป์ก็ได้อีก 100,000 รวมกันรายการนี้ก็ได้ 200,000 แต่ก็ยังไม่ได้เปิดรับถ้าสำหรับผมในช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ถือว่าเปิดรับกับตรงนี้มากเท่าไหร่ จริงๆช่วงที่ผมเล่นหรืออะไรต่างๆแบบที่บ้านเขาจะบอกตลอดตั้งแต่ได้รางวัลแรกๆครับเขาก็จะบอกตลอดว่าให้มองตรงนี้เป็นแค่โบนัสเน้นย้ำเรื่องการเรียนเป็นหลักตลอดผมก็ได้ยินคำนี้มาตลอดแต่ก็ผมก็ไม่ได้แบบจะแบบต่อต้านอะไรผมก็สบายๆไม่ได้แบบเถียงหรืออะไรผมก็โอเคโอเคแล้วเราก็ตั้งใจทำในส่วนทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องแข่งด้วยผมก็ชอบแข่งอยู่แล้วก็จะแบบไม่ได้ทิ้งถึงขนาดนั้นก็ตั้งใจเรียนบวกกับว่ายังแข่งอยู่แต่ที่บ้านเขาจะแบบบอกว่าแบบให้มองเป็นโบนัสนะตรงนี้เงินรางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่าจนสุดท้ายถึงทุกวันนี้ก็มันไม่ใช่โบนัสแล้วมันก็กลายเป็นรายได้หลักเป็นอาชีพของผมไปแล้วครับ มาถึงตรงนี้ก็ดีขึ้นมากๆครับเพราะว่าผมก็แข่งมาเกือบครบ 10 ปีแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงได้ใส่ชุดทีมไทยไปแข่งซีเกมอีกด้วยทำให้เหมือนมันยืนยันได้ว่าแบบมันพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆเพราะว่าตลอดที่ผมแข่งมา 7-8 ปีมันก็จะมีแหละทางการีน่าเขาก็จะจัดรายการมาให้ซึ่งเงินรางวัลก็ต่อปีก็หลักแบบเป็น10 ล้านบาทเลยครับเงินรางวัลรวมก็ค่อนข้างดีมากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้วงการมันก็ไปเรื่อยๆทางการแข่งขันกีฬาสากลเขาก็เริ่มยอมรับทำให้ e-sport เข้าไปบรรจุแล้วก็ได้ไปแข่งใน SEAGAMES แล้วก็น่าจะรวมไปถึงเอเชียนเกมด้วยก็รู้สึกว่ามันก็กำลังไปได้ด้วยดีครับ ผมได้แชมป์โลกของ FIFA Online 4 ทั้งหมด 4 ครั้งเป็นรายการ EA Champion Cup ก็คือจะเป็นชื่อรายการของ EA Champion Cup เนี่ยจะได้ 3 สมัยก็คือปี 2019 ปี 2021 แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเลยครับปี 2022 แล้วก็จะเป็นของรายการ FIFA E Champion Cup จริงๆเหมือนชื่อรายการเหมือนเปลี่ยนไปแค่นั้นแต่ว่ารายละเอียดก็คือเป็นชิงแชมป์โลกของ FIFA Online อยู่ดีก็เป็นได้แชมป์อีกของ FIFA E Champion Cup เมื่อช่วงต้นปี ปีหนึ่งจะมีประมาณ 4 รายการครับรายการแบบนี้ครับได้มาทั้งหมด 4 รายการแล้วก็จะมีแชมป์ลีกของประเทศไทยประมาณ 3 สมัย ฝากติดตามการแข่งขัน SEAGAMES ครับของ eSport ก็จะส่งแข่งหลากหลายเกมเลยครับก็ส่วนของผมเกม FIFA Online 4 ก็จะพยายามคว้าเหรียญทองมาให้ได้ครับก็เป้าหมายก็ คือเหรียญทองเท่านั้นครับก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่สู้เต็มที่แล้วก็จะนำเหรียญทองมาฝากคนไทยให้ได้ครับ